ทางดินผมให้เป็น 2577 นะครับ 3 ส่วนนะครับ แล้วก็ 13 13 21 1 ส่วนนะครับ ในการให้ทางดิน ผมให้ทางดินตั้งแต่ตัด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับผมบ่าวโจ๊กนะครับตามฮอยเกษตรอีสานครับห่างหายกันไปนานครับช่วงนี้นะครับหลังจากที่พุนกิ่งแล้วนะครับได้10 วันนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่านะครับสูตรปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ ยานะครับในการชิงดอกนะครับ แล้วก็ สารกำจัดเพี้ยไฟรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้ผมจะผสม รวมกันมาในคลิปเดียวให้หมดเลยนะครับ จะได้ไม่ ยืดเยื้อนะครับ ว่าพุนอย่างหนึ่ง ดูแลรักษาอย่างหนึ่งอันนี้ผมให้ลงในคลิปเดียวเลยนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับหลังจากที่นะครับ ตอนนี้ก็พุนได้แล้วนะครับ10 วันนะครับ ก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ S48 นะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็ ทางดินนะครับ ทางดิน ผมให้เป็น 2577 นะครับ 3 ส่วนนะครับ แล้วก็ 13 13 21 1 ส่วนนะครับ ในการให้ทางดิน ผมให้ทางดินตั้งแต่ตัด หลังพุนได้3 วันนะครับ เราก็ต้องมาพิจารณาประกอบกับช่วงที่เราตัดนะครับ ถ้าเราตัดแล้ว น้ำไม่หยดนะครับ ก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมให้ไปนะครับ ก็ยังเปียกชุ่มอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าน้ำยังไหลอยู่เดี๋ยวปุ๋ยเราจะออกหมดนะครับ เราต้องรอให้ แผลนะครับแห้งสนิทก่อนนะครับ เราก็ให้ปุ๋ยเข้าไปนะครับ ทางใบนะครับ ผมเริ่มชิงดอกนะครับ ตั้งแต่เริ่มเป็นขนาดนี้นะครับโฟกัสไหม นะฮะตั้งแต่ขนาดนี้นะครับ ผมก็ชิงดอกนะครับ โดยการที่นะครับ ใช้ ปุ๋ยสูตร 4 24 24 นะครับ ผสมกับสาหร่ายฟองดูนะครับ แล้วก็ แมกนีเซียมนะครับธาตุอาหารรองนะครับ ฉีดพ่นนะครับ ผมก็ทำการฉีดพ่นยาจอนะครับ ให้เป็นละอองนะครับ ให้เป็นละอองฉีดพ่นไปนะครับ ทุกๆ3 วันนะครับ ก็คือผ่านไปได้10 วันนะครับ หรือว่า7 วันนะครับ ถ้าเป็น ยอดขนาดนี้นะครับ เราก็ทำการพ่นชิงดอกได้เลยนะครับ3 ครั้งนะครับ ห่างกัน3 วันนะครับ ก็เป็นอาการเสร็จพิธีนะครับ อันนี้ก็ น่าจะมีช่อดอกให้เห็นแล้วนะครับ อยู่ไม่อยู่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ก็เริ่มเห็นช่อดอกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ลิลลี่นะครับนี่ ก็จะเห็นช่อดอก นะครับ ช่อดอกโผล่ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ส่วน สารกำจัดแมลงนะครับ ผมก็จะใช้นะครับเป็นยาฆ่าเชื้อรานะครับโพพิเนบนะครับ ผสมกับ เพี้ยไฟนะครับกำจัดเพี้ยไฟเป็นอิมิดาน้ำครีมนะครับ ตัวนี้ส่วนผสม ท่านผู้ชมนะครับใช้น้อยนิดนึงนะครับใช้น้อยนะครับ ก็คือ สูตรที่ผมใช้บางคนอาจจะผสมไม่ถูกนะครับ ผมจะใช้น้ำ15 ลิตรนะครับ แต่อัตราส่วนการใช้ผมจะใช้เป็นส่วนผสมของน้ำ10 ลิตรนะครับ ก็คือนะครับ ให้ส่วนผสมมันน้อยลงกว่าปกตินะครับ นี่ก็ ช่อดอกเริ่มมาแล้วให้มันน้อยกว่าปกตินะครับ อย่าเพิ่งใช้แรงนะครับเพราะว่ายอดเขายังอ่อนแออยู่นะครับ อย่าใช้ตามฉลากนะครับให้ลดปริมาณลงจากฉลากนะครับ สมมุติอย่างของผมใช้นะครับอันนี้สูตรที่ผมใช้อยู่ สมมุติในฉลากใช้ 20 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตร ผมก็จะใช้10 ซีซีต่อน้ำ15 ลิตรนะครับเป็นการโชยนะครับทุกๆ3วันนะครับอันนี้ทุกๆ3วันผมก็จะใช้นะครับสูตรนี้นะครับเพราะว่าเคยมีประสบการณ์แล้วครับใช้ตามฉลากที่ใส่อยู่นะครับเกิดอาการใบไหม้นะครับ ยอดลังนะครับนี่ผมก็ใช้เป็นตัวนี้อยู่นะครับ สูตรนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนดูนะครับนี่ก็พุนมาได้10วันนะครับดูการออกครับนี่ขนาดดอแม็กผมนะครับผมป้ายแค่2ตานะครับ นี่เขาอั้นมานานแล้วนะครับเพราะว่าอายุ9เดือนแล้วนะครับตัวนี้ มันติดหน้าฝนนะครับพอฝน หยุดผมก็เริ่มทำการพุนเลยนะครับ แต่อีก ฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นค้างแบบดาวกระจายนะครับตัวนี้ห่างกัน10วันผมก็จะมาพุนฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีสีเขียวทีนี้ท่านผู้ชม บางท่านนะครับก็จะถามว่าการตัดนะครับ ตัดแบบไหนนะครับสังเกตดูได้ของผมจะไม่เท่ากันนะครับผมจะดูจากตาเป็นหลักนะครับผมจะดูจากตาเป็นหลักจะไม่ดูว่า ตัดสั้น อะไรนะร้อนตัดยาวหนาวตัดสั้นนะครับผมจะไม่ได้ตัดอย่างนั้นนะครับผมจะดูที่ตาเขาสะสมอาหารนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็จะตัดสั้นนะครับเขาสะสมอาหารนะครับ นี่ตัดสั้นแต่ตัวนี้ผมตัดยาวเพราะเขานะครับ มาสะสมอาหารอยู่ช่วงนี้นะครับอาจจะติดเขียวหน่อยนะครับ ตัดยาวดีกว่ายังไงนะครับพอตัดไปเสร็จปุ๊บนะครับผ่านไปประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ เราจะเริ่มรู้แล้วครับว่าไอ้ที่แทงออกมาเขาจะเป็นยอด หรือจะเป็นดอกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ยังไงก็เป็นยอดนะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็จะดูก่อนไอ้ที่ออกมาเนี่ย นะครับถ้าไม่มีช่อดอกเลยนะครับ พวกนี้ถ้าไม่มีช่อดอกเลย ผมก็จะตัดล่นลงมาอีกนะครับ ตัดล่นแล้วก็ทาดอแม็กนะครับ แล้วก็ทำการมันก็เหมือนกับเราทำการพุนกิ่งใหม่นะครับ เห็นไหมครับยังติดสีเขียวอยู่เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะครับ การสะสมอาหารผมต้องออกตัวก่อนนะครับสวนนี้ผมสะสมอาหารได้ไม่ถึง 100%นะครับ เพราะว่าอะไรฝนตกนะครับ ตลอด แล้วก็ ผมงดน้ำไม่ได้นะครับ อันนี้ผมงดน้ำไม่ได้ แค่ ฝนทิ้งช่วง 3 วัน ผมดูพยากรณ์อากาศ 3 วันผมก็จัดการเลยนะครับ อันนี้ก็มี กิ่งสีเขียวนะครับ เพราะว่าเขาสะสมอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเขียวอ่อนกว่านี้ก็ไม่แนะนำนะครับ อันนี้มันยังเป็นเขียวเข้มแล้วนะครับ อันนี้ก็ก่อนที่ เป็นเขียวเข้มแล้วก็เขาก็ก่อนที่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ผมก็จะตัดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ออกง่ายนะครับ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นพันธุ์มาริเคียวนะครับ มาริเคียวแทงยอดออกมาจะยังไม่เห็นดอกนะครับ จะยังไม่เห็นช่อดอกนะครับ จนกว่าใบเขาจะออกมา 4-5 ใบนะครับ เราถึงจะเห็นว่ามีช่อดอกไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นไวกิ้งนะครับ ตัวนี้เป็นไวกิ้งนะฮะแทงออกมา มาพร้อมช่อดอก นะครับ อันนี้จะมาพร้อมช่อดอก นะครับ นี่ก็มาพร้อมช่อดอก อันนี้ก็มาพร้อมช่อดอก มันแล้วแต่สายพันธุ์นะครับ บางสายพันธุ์ก็ ต้องรอให้ใบเขาออกมาสัก 4-5 ใบก่อนนะครับ อันนี้ ก็โดยรวมนะครับ สรุปให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับว่าทางดินนะครับ ผมเริ่มใช้ ตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งได้ 3 วันนะครับ น้ำหยุดไหลแล้วนะครับ ที่ปลายแผลนะครับ ผมใช้เป็น 25-77 นะครับ 3 ส่วนนะครับ แล้วก็ 13 13 21 1 ส่วนนะครับ ตัวนี้ผสมให้เข้ากันแล้วก็หว่าน แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ เพราะว่าอะไร ปุ๋ยเขาจะเข้าไป ลำต้นนะครับ มาเลี้ยงกิ่งต่างๆนะครับเขาใช้เวลานะครับ เขาใช้เวลาอย่างน้อยๆเนี่ย 4-5 วันนะครับ กว่าที่จะมาถึง มาได้ใช้งานนะครับของปุ๋ยนะครับ เราก็ต้องหว่านเผื่อเอาไว้นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับสวนโน้นนะครับสวนโน้นที่ผมทำ ก็คือรอจนถึงยอดขนาดนี้ผมถึงมาให้ปุ๋ยนะครับ มันช้าไปนะครับทำให้ยอดออกมา ที่จะเล็กนะครับ วันนี้ไปฟังครูบาอาจารย์เขา ใช้สูตรนี้ผมก็เลยมาลองใช้ดูก็ถือว่าแตกต่างนะครับกับ การที่เราไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ยผมก็ใช้ปุ๋ย นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาฉีดพ่นทางใบนะครับ ทางใบผมจะใช้เป็น 4 24 24 นะครับ หรือถ้าใครมี 4 26 26 ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัวหน้านะครับไม่อยากให้เกิน 4 นะครับ ตัวหน้าเราไม่อยากให้เกิน 4 เพราะว่าผมจะทำการชิงดอกนะครับ <coughs> ผสมกับสาหร่ายฟองดูนะครับ ผสมกับสาหร่ายฟองดูแล้วก็ แคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอน นะครับผสมแล้วก็ฉีดพ่นนะครับ ห่างๆนะครับ อย่าจี้นะครับ ฉีดพ่นห่างๆอย่าจี้นะครับ อย่างถ้าเป็นในกรณี สารกำจัดศัตรูพืชนะครับ ก็จะใช้เป็น ยากำจัดเชื้อรานะครับ กับ ยาฆ่าเพี้ยไฟ เพี้ยไฟผมจะค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าผมติดกับนาข้าวนะครับ นะฮะผมจะค่อนข้างที่จะฉีดบ่อยนะครับ 3-5 วันผมก็จะฉีดหนึ่ง ผมจะใช้ปริมาณที่น้อยนะครับ แต่ว่าจะฉีดบ่อยนะครับ ผมก็ จะใช้นะครับ ปริมาณที่น้อยนะครับ อัตราส่วนผสมนะครับ ที่ผมใช้ก็คือเท่ากับน้ำ10 ลิตร แต่ว่าผมจะใช้น้ำ15นะครับ อาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ แต่ผมก็คิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจนะครับ นะฮะผมยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ คลิปนี้เอาไว้เป็น นะครับ แนวทางนะครับ คลิปนี้ไว้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเราจะ มาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่ออกช่อแล้วนะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นนะครับ แนวทางนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับในการดูแลองุ่นของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองุ่นปลูกไว้กินเอง หรือว่าปลูกไว้ในเชิงธุรกิจนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอฝากท่านผู้ชมนะครับคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้อัปเดตนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ในการ ทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ